สวัสดีครับน้องๆ พอดีช่วงนี้มันเป็นอะไรที่ มันอย่างเทอมที่ผ่านมาเนี่ยพอเราเจอปัญหาว่าโอเคอย่างน้องบางคนมาไม่พร้อมกันมาบ้างไม่มาบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ต้องเนี่ยก็เลยเอาง่ายๆว่าเราจะตัดปัญหาตรงส่วนที่ว่า สำหรับน้องคนไหนที่มาไม่ทันหรือว่าวันไหนไม่ว่างเนี่ยเราก็คือจะมามีวิดีโอให้เราดูในวันที่เราขาดนะครับอันนี้วันนี้เราจะเรื่องขึ้นเรื่องของม สอง เทอมสองนะครับอ่าเรื่องของม สอง เทอมสองเนี่ยนะครับม สอง เทอมสองเนี่ยแบ่งเป็นเรื่องคร่าวๆนะครับก็มีอยู่ประมาณสักสี่เรื่องมั้งถ้าจำไม่ผิด โอเคนะเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องจำนวนจริง จำนวนจริงนะครับเรื่องที่สองเป็นเรื่องของปีทาโกรัส ปีทาโกรัส เรื่องที่สามเป็นเรื่องของเส้นขนาน โอเคนะครับเรื่องที่สี่นะครับเป็นเรื่องของสมการนะครับ ประมาณนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้เนี่ยวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของจำนวนจริงเรื่องที่หนึ่งก่อนว่ามันเป็นยังไงนะครับโอเคเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อ่ะเริ่มเลยนะครับตั้งใจดูนะครับโอเค เรื่องที่หนึ่งนะครับก็คือเป็นเรื่องของจำนวนจริงภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า real number โอเค real number นะครับ คำว่า real number เนี่ยคือจำนวนจริง ถามว่าบางคนถามว่าเอ๊ะจำนวนจริงมันคืออะไรจำนวนจริงก็คือจำนวนทั้งหมดที่มีเท่าที่เราเห็นตั้งแต่เกิดมาเนี่ยครับทั้งหมดเลยก็คือตอนเนี้ยเท่าที่เราเจอทั้งหมดอ่า real number เนี่ยเราก็มาแบ่งหน่อยดีกว่าแบ่งเป็นอะไรได้บ้าง นะครับอันที่หนึ่งเขาเรียกว่าตรรกยะ ขอเขียนสั้นๆนะครับ ตรรกละกันใช้เป็น คิว อีกอันหนึ่งอัตตะ มีเครื่องหมายอะไรอย่างเงี้ยโอเคขอเขียนสั้นๆว่าอัตระ โอเคนะครับตรรกยะคือจะอะไรครับตรรกยะคือจำนวนที่สามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้นะครับอย่างเช่นถ้าพี่เขียน สองส่วนห้าโอเคไหมนี่คืออยู่ในรูปเศษส่วนเอามา อะไรอีกอ่ะสองส่วนสิบอย่างเงี้ยโอเคอยู่ในรูปเศษส่วนโอเคไหมครับ หรือไม่บางคนบอกว่า ศูนย์จุดสอง ไอตัวเนี้ยครับมันสามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้ก็เป็นเท่าไหร่ครับ สองส่วนอันนี้ติดหนึ่งตำแหน่งใส่ศูนย์หนึ่งตัวโอเคไหมครับแล้วเติมเลขหนึ่ง โอเคเนาะเพราะฉะนั้น ตรรกยะคือจำนวนที่สามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้เราก็จะแบ่งตรรกยะเป็นอะไรบ้างเอ่ยอ่ะดูนะครับ ตรรกยะก็คือจะแบ่งเป็นจำนวนเต็ม เศษส่วนทศนิยม I นี่พี่ขอใช้คำว่า integer แล้วกันนะครับ F คือ fraction นะครับ D คือ decimal นะครับทศนิยมจำนวนเต็มก็แบ่งเป็นสามอันครับพี่เต็มบวก เต็มศูนย์เต็มลบ เต็มบวกเป็นยังไงก็อย่างเช่นเลขสองธรรมดานะครับ เลขห้าอย่างเงี้ยโอเคเต็มบวก สิบอย่างเงี้ยเต็มบวกโอเคเต็มศูนย์มีตัวเดียวคือเลขศูนย์ต่อไป เต็มลบก็อย่างเช่นลบห้าลบสองอะไรอย่างเงี้ยโอเคไหมครับพี่เพราะฉะนั้น พวกนี้ถามถามว่าพี่มันสามารถเขียนรูปเศษส่วนได้ยังไงอ้าวสองก็คือสองส่วนหนึ่งห้าก็ห้าส่วนหนึ่งสิบก็คือสิบส่วนหนึ่งศูนย์ก็คือศูนย์ส่วนหนึ่ง ลบห้าก็ลบห้าส่วนหนึ่งอันนี้ก็ส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นเขียนรูปเศษส่วนได้โอเคนะครับต่อไปครับ เศษส่วนนะฮะ fraction นะครับ fraction ก็แบ่งเป็น เศษแท้ เศษเกิน จำนวนคละโอเค เศษแท้เป็นยังไงอย่างเช่นเศษแท้พี่ก็จะเขียนสองส่วนห้าก็คือเศษน้อยกว่าส่วน โอเคไหมพี่หนึ่งส่วนหกหนึ่งส่วนหกอะไรอย่างเงี้ย เศษน้อยกว่าส่วนคือเศษแท้เศษเกินก็คือเศษมากกว่าส่วนก็อย่างเช่นห้าส่วนสองอะไรอย่างเงี้ยนะครับเศษมากกว่าส่วนจำนวนคละจำนวนคละเป็นการรวมกันระหว่างเศษจำนวนเต็มกับเศษแท้นะครับก็อย่างเช่นสองเศษหนึ่งส่วนสามนี่คือจำนวนเต็ม ตรงนี้คือจำเศษแท้นะครับประมาณนี้พวกนี้ <coughs> เขาเรียกว่าตรรกยะหมดเลย โอเคนะครับ ต่อไป บางคนบอกว่าเอ๊ะพี่ บางคนบอกเอ๊ะพี่มันมีแค่นี้เองเหรอยังมันมีอีกนิดนึง อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรามาว่ากันต่อไปครับ <coughs> ทศนิยม เอาละครับตรงนี้ครับทศนิยมรู้จบ กับอีกอันหนึ่งทศนิยมซ้ำเอาแล้วเราเริ่มยากขึ้นนิดหนึ่ง ทศนิยมรู้จบอย่างเช่น สองจุดสาม อย่างเงี้ยคือรู้จบ โอเคไหมครับ สี่จุดสองห้า อย่างเงี้ยรู้จบ โอเคตรงนี้เขียนในรูปเศษส่วนได้เป็นเท่าไหร่ครับยี่สิบสามส่วน ติดหนึ่งตำแหน่งนะครับศูนย์ หนึ่งอันแล้วก็ใส่หนึ่งต่อไปครับ สี่จุดสองห้า ก็คือเขียนไปเลยครับสี่ สอง ห้า ติดสองตำแหน่งก็คือศูนย์ สองตัวแล้วก็เติมหนึ่งโอเคไหมครับแล้วก็ตัดทอน เอาแล้ว ทศนิยมซ้ำตรงนี้บางคนไม่เคยเจอไม่เป็นไรทศนิยมซ้ำเดี๋ยวเรามาว่ากันเต็มๆตรงนี้ เป็นส่วนที่เราต้องจำนิดหนึ่งทศนิยมซ้ำเป็นยังไงคำว่าซ้ำเราก็คือรู้ครับว่าตัวต่อไปเป็นเลขอะไรอย่างเช่น สองจุดสี่แปด สี่แปด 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 เนี่ยครับตัวต่อไปมันสี่แปด สี่แปด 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 สี่แปดไปเรื่อยอย่างเงี้ยครับ ถ้าเรารู้ว่าตัวต่อไปเป็นเลขอะไรเนี่ยแล้วก็ซ้ำกันด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเราแค่รู้อย่างเดียวนะว่าตัวต่อไปเป็นเลขอะไรแต่มันไม่ซ้ำอย่างเช่น สองจุดสี่แปดหนึ่ง แล้วก็หนึ่งสี่แปดหนึ่ง สองสี่แปดหนึ่ง สามสี่แปดหนึ่ง ไปเรื่อยๆตัวต่อไป มันน่าจะเป็นเลขอะไร สี่แล้วก็สี่แปดหนึ่ง ตัวต่อไปก็จะเป็นห้าแล้วก็สี่แปดหนึ่ง ถามว่าเรารู้อะถูกไหมว่ามันเป็นเลขอะไรแต่ มันสามมันไม่สามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวเรามาว่ากันนะว่าเอ๊ะมันเขียนในรูปยังไงตรงนี้เราดูคร่าวๆก่อน อ่ะ อัตตกยะ อัตตกยะคืออะไรก็คือว่า ไม่สามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้เป็นยังไงวะอ่ะดูนิดหนึ่งสมมุติถ้าพี่เขียน สองจุดสามห้า เขียนในรูปเศษส่วนให้หน่อยครับเป็นเท่าไหร่ครับ สองร้อยสามสิบห้าส่วนอะไรครับพี่ ศูนย์สองตัวโอเคไหมถ้าพี่เปลี่ยนโจทย์ สองจุดสามห้า สี่เก้า หกสอง จุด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 ไปเรื่อยๆงานงอกแล้วครับตรงนี้แหละครับเราไม่รู้ไงครับว่าเราจะต้องใส่ศูนย์กี่ตัววะ เพราะมันไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เขาเรียกอัตตกยะคือไม่สามารถเขียนรูปเศษส่วนได้โอเคนะครับ ต่อไป เรามาดูคำว่าตรรกยะอัตตกยะมันมีอะไรบ้างดีกว่าอ่า อัตตกยะมีอะไรบ้างนะครับอ่าเรามาดูกันนิดนึง อัตตกยะอ่าเราเริ่มเลย ตัวแรกที่เราเจอเลยครับอัตตกยะ ก็คือตัวที่มันไม่สามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้นะครับตัวแรกที่เราเจอเลยก็คือเป็นเรื่องของตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับก็เป็นเรื่องของพาย โอเคไหมพายเราเจอตอนป .หก นะครับ ก็เวลาเราจะหาอะไรที่มันเกี่ยวกับวงกลมจะใช้พายพายที่จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีค่าเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่สองแปดเก้าหก อะไรก็ไม่รู้ไปเรื่อยเลยแต่เขาก็เอามาเขียนสวยๆว่านี่คือพาย แต่บางคนบอกพี่ไม่ใช่ไม่ใช่พายมันคือ สามจุดหนึ่งสี่ ตรงนี้คือเขาประมาณเอานะครับ บางคนบอกพี่ยี่สิบสองคูณเจ็ดไงเขียนในรูปเศษส่วนได้อันนี้ก็คือเหมือนกันครับประมาณครับ โอเคไหมถ้าโจทย์ก็ถามว่า สามจุดหนึ่งสี่ เนี่ยเป็นตักหรือตักให้ตอบเลยครับ สามจุดหนึ่งสี่ ก็เป็นตักแต่ถ้าเขาถามว่าพายเฉยๆอย่างเงี้ยคือตักหรือตักตอบอาตักนะครับ ยี่สิบสองคูณเจ็ด ถามว่าเป็นอาตักหรือตักเราก็ตอบได้เลยเขียนรูปเศษส่วนได้ดีกว่าก็ตอบเลยว่ามันคือตักโอเคนะแต่ถ้าเขียนพายโอเคมันก็คืออาตักเลยโอเคต่อไปครับ <coughs> ตัวแรกก็เจอตอนเด็กๆก็คือเป็นเรื่องพายต่อไปครับ ตัวต่อไปที่เราเจอน่าจะเป็นเรื่องรูทเอารู้เฮ้ย เรื่อง root root อย่างเช่นถ้าพี่เขียน root เนี่ยความหมายนะครับ อย่างเช่นถ้าพี่เขียนเออหรือหรือเขาจะเรียกว่ากลนก็ได้นะครับอย่างนี้อาจจะเรียกว่ากลนก็ได้อ่า root สี่ ความหมายก็คือว่าอะไรว่าคูณกันสองตัวได้สี่เพราะฉะนั้น พี่ก็แยกตัวประกอบสี่มันคือสองคูณสอง คำว่า root อย่างเงี้ยครับมันคือรากรากนะครับโอเคไหมเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยครับเหมือนกันสองตัวออกได้หนึ่งตัวไอ้นี่มันลงตัวนี่นะแต่ถ้าพี่เขียน root สามล่ะ root สามอะไรคูณกันสองตัวเหมือนกันด้วยนะได้สามมันคือ หนึ่งจุดเจ็ดสามสองแปดเก้าหก โอ้ยไปเรื่อยเลยไม่รู้ที่สิ้นสุดเพราะฉะนั้นเรื่อง root ถ้าดึงไม่ออกเป็นอาตักต่อไปครับ พอโตขึ้นมาหน่อยนะครับ เอาใหม่อาตักตอนเด็กๆเราเจอคือพายถามว่าไอ้พายตัวเนี้ยครับคือ ตักหรือตักตอบ ถ้าตัวพายอย่างเงี้ย อาตักถูกไหมครับแต่ถ้าพี่เขียน สามจุดหนึ่งสี่ เฉยๆนี่ก็คือ ตักนะครับโอเคเพราะฉะนั้นนี่คือตอนป หก อ่าเรามาดูอันนี้ก็คือตัวต่อไปก็คือเป็น root root เนี่ยครับพี่จะบอกว่าเรื่องนี้หัวใจสำคัญน่าจะเป็นเรื่อง root ต่อมาครับม ห้า หน่อยมันจะเราจะไปเจอคำว่าตัว e ครับ นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกอันนึงก็คือทศนิยม ไม่รู้จบ แค่นี้ครับ ไม่รู้จบก็อย่างที่ยกตัวอย่างไปตรงนี้เจอกันม ห้า ครับ โอเคไหมเพราะฉะนั้นเราจากแผนภูมิตรงนี้เราก็สังเกตได้ว่าตั้งแต่เด็กๆเราก็มาเรียนเรื่องจำนวนเต็มไปแล้วเต็มบวกเต็มศูนย์เต็มลบอะไรก็ว่าไปเศษส่วนทศนิยมเรียนตั้งแต่เด็กๆโตขึ้นมาตอนนี้ครับม สอง เราจะเริ่มเจอ ที่เป็นสำคัญสำคัญก็คือเรื่องรูทนะครับแล้วก็ทศนิยมซ้ำโอเคนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือแผนภาพคร่าวๆต่อไปเรามาลงเนื้อหากันนิดหนึ่งครับว่าเรื่องนี้รายละเอียดมีอะไรบ้างโอเคเริ่มเลย โอเคเรื่อง real number นะครับ คือจำนวนจริง เรื่องที่ต้องเจออันที่หนึ่งนะครับ มันจะเป็นเรื่องของสมบัติต่างๆสมบัติต่างๆอ่าสมบัติต่างๆมีอะไรวะค่อยว่ากันนะครับเรื่องที่สองที่เราเจอนะครับ เป็นเรื่องของ อ่า การเปลี่ยน การเปลี่ยนทศนิยมซ้ำ เป็นเศษส่วน ต่อไปเรื่องที่สามนะครับ เป็นเรื่องของ root นะครับโอเค เริ่มนะครับ ดูนะครับสมบัติต่างๆมันก็จะมีสมบัติการคูณอะไรตรงนี้อะไรตรงนี้พี่ไม่พูดนะครับตรงนี้ง่าย เราเอาหัวใจที่มันจะต้องเจอเยอะเลยก็อย่างเช่นสมบัติของเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเอกลักษณ์ เอกลักษณ์ เอกลักษณ์เป็นยังไงมีสองอย่างครับเขาเรียกเอกลักษณ์การบวก กับเอกลักษณ์การคูณ คำว่าเอกลักษณ์การบวกจำไว้เลยนะครับคำว่าเอกลักษณ์การบวกคือศูนย์ คำว่าเอกลักษณ์การคูณคือหนึ่งจำไว้เลย เอาใหม่นะครับเอกลักษณ์มีสองอันนะครับเอกลักษณ์การบวกเอกลักษณ์การคูณเอกลักษณ์การบวกถ้าเขาถามว่า จงหาเอกลักษณ์การบวกฟังดีๆนะครับจงหาเอกลักษณ์การบวกของลบสาม ให้ตอบไปเลยนะครับเอกลักษณ์การบวกของลบสามคือศูนย์ครับ เอาใหม่ครับจงหาเอกลักษณ์การบวกของห้าครับตอบไปเลยครับที่ศูนย์ครับ เอาใหม่ จงหาเอกลักษณ์การบวกของลบสี่ครับตอบไปเลยครับว่าศูนย์โอเคไหมไม่ต้องไปคิดเลขอะไรเลยนะครับ เอาใหม่ต่อไปเอกลักษณ์การคูณเอกลักษณ์การคูณคือเลขหนึ่ง โจทย์เดิมจงหาเอกลักษณ์การคูณของลบสามตอบเลยครับหนึ่งจงหาเอกลักษณ์การคูณของลบห้าตอบไปเลยครับว่าหนึ่ง โอเคไหมครับง่ายขนาดนั้นเลยเหรอใช่เพราะว่ามันจะมีความ งงกันระหว่างอีกสองอันอีกมันจะมีตัวคำว่าเอกลักษณ์การบวกสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะเรียกว่า inverse การบวกเพิ่มขึ้นมา ไอ เอ็น วี พี่ขอเป็น inverse นะครับ inverse การคูณกับ inverse การบวก โอเค เอาใหม่ถ้าถามตรงๆเลยจงหาเอกลักษณ์การบวกของห้าตอบเลยครับศูนย์ จงหา in อ่าจงหาเอกลักษณ์การคูณของเก้าตอบเลยว่าหนึ่งแต่เขาถ้าเขาถามว่าจงหา inverse การบวกของ ลบสี่ อีกอันหนึ่งจงหา inverse การคูณของห้า ไม่เหมือนกันนะครับ สมมุติถ้าข้อนี้พี่บอกจงหาเอกลักษณ์การบวกของลบสี่ พี่ตอบไปเลยครับไม่ต้องดูโจทย์ตอบศูนย์ข้อนี้จงหาเอกลักษณ์การคูณของห้าพี่ตอบไปเลยครับหนึ่ง แต่ถ้าพี่เปลี่ยนโจทย์นิดนึงเปลี่ยนคำนิดนึงจงหา inverse การบวกของลบสี่ เพราะฉะนั้นคำว่า inverse การบวกง่ายๆอะไรว่าบวกโจทย์แล้วได้ศูนย์ เพราะฉะนั้น อะไรว่าบวกไอ้ลบสี่เนี่ยเราได้ศูนย์เพราะฉะนั้นไอ้ inverse การบวกของลบสี่ต่อสี่นะครับ ต่อไปครับ inverse การคูณของห้าเขาไม่ได้ถามเอกลักษณ์นะพี่เขาถามว่า inverse การคูณของห้าคืออะไรความหมายก็คือว่าอะไรว่าคูณโจทย์แล้วได้หนึ่ง จะต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบหนึ่งส่วนอะไรครับ จบโอเคนะครับ ต่อไปครับการเปลี่ยนทศนิยมซ้ำเป็นเศษส่วน โอเคหลักการไม่ค่อยมีอะไรหรอกครับ หลักการจำง่ายๆดูเลยสมมุติถ้าพี่เขียน ศูนย์จุดแปด อย่างเงี้ยครับ และจุดตรงเนี้ยความหมายมันก็คือ ศูนย์จุดแปดแปด แปดแปด ไปเรื่อยเลยครับพี่ ไอ้ตรงเนี้ยครับมันคือทศนิยมซ้ำ จำได้ไหมครับทศนิยมซ้ำเป็นตัดหรือไม่ตัดครับ ตัดนะครับโอเคเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกัน <coughs> หลักการ ให้เขียนทั้งโจทย์ไปเลย เพราะฉะนั้นเขียนทั้งโจทย์เลย แต่ไม่ต้องเขียนจุดนะก็ศูนย์แปดมันก็คือแปดเฉยๆเสร็จแล้วลบ ลบไอตัว ที่ไม่มีจุดอยู่ข้างบน โอเคไหมครับส่วนไอตัวมีจุดอยู่ข้างบนเราใส่เก้า จบแล้วครับเพราะฉะนั้นแปดลบศูนย์เป็นแปดส่วนเก้า โอเคบางคนบอกพี่ไม่ทันหรอขอใหม่เอาใหม่ <coughs> ขอเขียน หนึ่งจุดสองสามสี่ จุดนี้สองอัน เริ่มนะครับหลักการคือยังไงเขียนไม่หมดเขียนไม่หมดทั้งตัวเลยก็เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่เขียนหมดเลย เสร็จแล้วลบไอตัวที่มันไม่มีจุดก็เป็นลบสิบสอง ส่วน นะครับจุดคือแทนเลขเก้าเราใส่เก้าสองตัว เสร็จแล้วเราดูว่าหลังจุดเนี่ย มันไม่ หมายถึงหลังจุดทศนิยมนะครับไอ้ตรงนี้มันเหลืออยู่แค่เราเติมศูนย์แทน บางคนบอกงงพี่ขออีกอ่ะ สิบสองจุดสามสี่ อย่างนี้แล้วกัน เขียนไปให้หมดเลยคือหนึ่ง สอง สาม สี่ ลบที่ไม่มีจุดอยู่ข้างบนตอบลบสิบสองส่วนข้างล่างมีสองอันก็เป็นเก้าเก้า ถามว่าพี่ แล้วเมื่อไหร่จะเติมศูนย์ตรงนี้อ่าถ้าสมมติมีตัวเลขตรงนี้อัน เราค่อยเติมศูนย์ไป โอเคไหมครับแต่ถ้าเป็นจุดหมดเลยเพราะฉะนั้นก็เป็นเก้าเก้าเก้า บางคนบอกพี่งงว่ะขออีกรอบหนึ่งอ่าไม่เป็นไร อ่ะลองดูลองดูต่อไป อ่ะเดี๋ยวลองดูนิดนึงลองดูตัวอย่างนิดนึงอ่ะขอลองเขียน หนึ่งจุดเจ็ดหก แล้วก็อย่างนี้แล้วกัน อ่ะ วิธีการเขียนทั้งก้อนเลยหนึ่งเจ็ดหกเสร็จแล้วลบที่มันไม่มีจุดอยู่ข้างบนก็คือลบสิบเจ็ดส่วนตรงนี้ครับแทนเลขเก้าหนึ่งอันเสร็จเราก็ดูหลังจุด ถูกไหมครับมีหนึ่งตัวที่ไม่มีจุดข้างบนใส่ศูนย์ คิดเลขก็จบครับต่อไปเราลอง หนึ่งจุด เจ็ดห้าสาม สอง จุดตรงนี้จุดตรงนี้โอ้โหหมดเลย เขียนหมดเลยครับก็เป็นหนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าสามสองไอ้อย่างนี้ความหมายคือมันมีจุดหมดทุกอันนะครับแต่เขาบอกว่าไม่เขียนเขียนแค่หัวท้ายบอก โอเค หนึ่ง หนึ่งเจ็ดห้าสามสองเขียนทั้งก้อนเสร็จลบที่ไม่มีจุดคืออันนี้คือลบหนึ่งส่วนจริงๆตรงนี้มีจุดหมดเลยก็เก้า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 ให้ครบห้าตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าจบ โอเคนะครับ ต่อไป อ่ะขออีกนิดหนึ่ง สามจุด สอง สี่ศูนย์หนึ่งห้าจุดตรงไหนเอ่ยอ่ะตรงนี้แล้วกัน เริ่มไหมพี่ เขียนหมดเลยก็เป็นสามสองสี่ศูนย์หนึ่งห้าเสร็จลบที่มันไม่มีจุดก็คือ สามสองสี่ศูนย์ หารด้วย จุดตรงตรงบนแทนเลขเก้าก็เป็นเก้าเก้าอันนี้ไม่มีฟึบ เออเวลาเติมศูนย์เนี่ยต้องเติมตัวหลังจุดทศนิยมนะครับก็หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคไหม จบครับแล้วก็คิดเลขประมาณนี้ครับอ่ะต่อไปเป็นเรื่องรูทนะครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตลบตรงนี้แล้วเดี๋ยวขอขึ้นรูทตรงนี้แล้วกันครับ อ่ะเรื่องรูทนะครับ เรื่องรูทก็คือคร่าวๆนะครับก็คือว่า เอ่อเรื่องรูทนะครับในที่นี้ที่เราเจอเนี่ยครับมันจะเจอคำว่าถ้าอย่างเงี้ยครับไม่มีอะไรเลยเนี่ย ไม่มีอะไรตรงนี้เขาเรียกว่ารากที่สองนะครับ ต่อไปแต่ถ้ามีอย่างเงี้ยครับ เขาจะเรียกว่ารูทสามหรือรากที่สามเหมือนกันแต่คำสองคำนี้ต่างกันนิดนึง คำว่ารากที่สองเนี่ยครับสมมุติถ้าพี่บอกว่าจงหารากที่สอง รากที่สองของสี่ กับรูทสี่อย่างเงี้ยต่างกันนะครับรากที่สองของสี่นะครับมันจะมีสองค่าครับบวกกับลบ ก็ตอบสอง รูทสี่อย่างเงี้ยมันจะมีค่าเดียวเป็นบวกเอาง่ายๆถ้ารากคู่คำตอบเป็นบวกหมด นะครับรากคี่ก็คือว่ารากที่สามรากที่ห้ารากที่เจ็ดอย่างเงี้ยคำตอบติดลบได้โอเคนะครับอย่างเช่น อ่าอย่างเช่นอันนี้รูทสี่ก็ตอบเป็นบวกอย่างเดียวคือสองอ่าสมมุติถ้าพี่ยกตัวอย่างนิดนึงครับ ถ้าพี่เขียน รูทของ ลบยี่สิบห้ากำลังสอง ตรงเนี้ยเวลาคิดเลขเนี่ยตอบมาเลยครับเอาให้มันเป็นบวกอย่างเดียวนะครับมันก็คือทำข้างในก่อนครับก็กลายเป็น หกร้อยยี่สิบห้านะครับรูทหกร้อยยี่สิบห้าก็คือยี่สิบห้า คูณยี่สิบห้านะครับเพราะฉะนั้นตอบเหมือนกันสองตัวก็ตอบยี่สิบห้า ห้ามติดลบนะครับรากคู่นะครับห้ามติดลบต่อไปถ้าพี่เขียนรูทของลบยี่สิบเจ็ดอ่ารากที่อ่ารูทสามแล้วกันของลบยี่สิบเจ็ดเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับติดลบได้เพราะฉะนั้นมันคือลบสาม คูณลบสามคูณลบสาม ลบสามคูณกันสามครั้งเนี่ยได้ลบยี่สิบเจ็ดเพราะฉะนั้นเหมือนกันสามตัวคำตอบติดลบได้ครับเพราะว่ามันรากคี่โอเคไหมรากคู่ห้าม ติดลบนะครับถอดออกมาห้ามติดลบนะครับโอเค ต่อไป เพราะฉะนั้นเรามารู้เรื่องรากเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็มีรายละเอียดอีกนิดหนึ่งอย่างเช่น คำว่าคือตอนนี้พี่อาจจะใช้คำว่า root กับรากที่สองอะไรเงี้ยอาจจะใช้เป็นคำคำเดียวกันนะครับจริงๆแล้วมันความหมายต่างกันนะครับ อ่ะสมมุติถ้าพี่เขียน root ถ้าไม่มีอะไรอย่างนี้แสดงว่า root สองนะครับสมมุติถ้าพี่เขียน root ของ ยี่สิบห้าโอเคคำตอบตอบเลยครับก็คือ ห้าคูณห้าตอบเลยครับเป็นบวกห้า โอเคไหมต่อไป บางคนบอกพี่สมมุติ อันนี้ สอง root สาม บวกกับสี่ root สอง สมมุติการบวกลบ root ก่อนอื่นเราต้องดูพวกก่อน พวกมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น รวมกันไม่ได้มันเหมือนอย่างเงี้ยครับพี่ สอง เอ็กซ์ บวก สี่ วาย อย่างเงี้ยมันคนละพวกรวมไม่ได้เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเท่าเดิม แต่ถ้าพี่เขียนสอง root สาม บวกสี่ root สามอย่างเงี้ยเฮ้ยนี่มันพวกเดียวกัน ตอบได้เลยเป็นเท่าไหร่ครับหก root อะไรครับหก root สามซึ่งตรงนี้รายละเอียดเนี่ยน้องๆต้องผ่านเลเวล ตรงนี้น่าจะเป็นเลเวลสิบนะครับน้องๆต้องผ่านมาแล้วก่อนที่จะมาเจอกันตรงนี้นะครับตรงนี้เราจะไม่ค่อยพูดเยอะอ่ะเพราะฉะนั้นต่อไป อ่า เรามาขอทวนเรื่อง root ทำให้สวยก็คือว่าอย่างเช่นถ้าพี่เขียนสองส่วน root สามอย่างเงี้ยครับมันไม่สวยตรงนี้คือเลเวลสิบสองขอทวนนิดนึง คือพูดง่ายๆคำว่าสวยไม่สวยเนี่ยเขาห้ามส่วน ส่วนตัวล่างนะครับห้ามติด root concept ก็คือเราคูณด้วยส่วน root สามบน root สามล่างคำตอบก็เป็นสอง root สามส่วนอะไรครับ root สาม root สามได้สามเพราะฉะนั้นส่วนไม่ติด root ละโอเคไหมต่อไปถ้าพี่เขียนสองส่วน root ห้าไม่สวยเราก็คูณด้วยละ ขอเป็นยี่สิบแล้วกันคูณด้วย root ห้าบน root ห้าล่างนะครับคำตอบก็เป็นยี่สิบ root ห้าส่วน root ห้าคูณ root ห้าในห้าอย่าลืมตัดด้วยเป็นสี่ root ละโอเคไหมเพราะฉะนั้นยี่สิบส่วน root ห้าไอ้สองส่วน root สามเนี่ยมันไม่สวยเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้มันสวยด้วยนะครับโอเคอันนี้ในกรณีที่ตัวหารคือ root นะครับเป็นตัวเดียวแต่ถ้าเป็นสองตัวสองตัวใช้ conjugate ครับ อย่างเช่นถ้าพี่เขียนสองส่วน root สามลบหนึ่ง อีกอันหนึ่งสามส่วน root สามลบ root สองเนี่ยครับ สองตัวก็คือมีสองก้อนถูกไหมครับเราใช้ conjugate เพราะฉะนั้น conjugate ก็คือตัวเดียวกันแต่เครื่องหมายตรงกลางเปลี่ยนก็เป็น root สามบวกหนึ่งบน root สามบวกหนึ่งล่างนะครับคิดเลขเลยครับเป็นเท่าไหร่ครับ ก็สอง root สามบวกหนึ่งอันนี้ข้างล่างก็เป็นหน้าลบหลังหน้าบวกหลังกลายเป็นหน้ากำลังสอง ลบหลังกำลังสองครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะกลายเป็น สามลบหนึ่งได้สองอันนี้ก็เป็น root สามบวกหนึ่งตัดตึ้งๆคำตอบก็คือ root สามบวกหนึ่งแทนที่เราจะเขียนตรงนี้ครับ คำตอบที่สวยคือตรงนี้เพราะว่าส่วนไม่ติดรูทโอเคไหมครับข้อนี้ไม่สวยใช้ conjugate คูณ conjugate คือตัวเดียวกันเครื่องหมายตรงข้ามพี่ขอเปลี่ยนตรงนี้เป็นบวกดีกว่า เพราะฉะนั้นเครื่องหมายเดียวกันตัวเดียวกันเครื่องหมายตรงข้ามตรงกลางนะครับก็เป็น root สามไม่ใช่บวกนะเป็นลบ root สองบน root สามลบ root สองล่างครับซึ่งไอตัวล่างนะครับหน้าบวกหลังหน้าลบหลังมันจะกลายเป็นหน้ากำลังสอง ลบหลังกำลังสองอันนี้ก็กลายเป็นสามแล้วก็ root สามลบ root สองอะไรก็ว่าไปเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น พี่ขี้เกียจกระจายเข้านะครับอันนี้กลายเป็นสามลบสองได้หนึ่ง ข้างล่างเป็นหนึ่งแล้วครับอันนี้ก็เป็น root สามลบ root สองจบ อันนี้คือคร่าวๆนะครับที่เราจะต้องเจอเยอะๆเลยนะครับตรงนี้เอาใหม่สรุป สรุปสรุป ทั้งหมดที่เราเรียนมาทั้งหมดนี้อันที่หนึ่งที่เราเรียนกันอันแรกก็คือคุณสมบัติใช่ไหมครับคุณสมบัติฟังดีๆนะครับคุณสมบัติที่เราน่าสนใจก็คือเอกลักษณ์เอกลักษณ์การบวกไม่ต้องไปคิดเลยคำว่าเอกลักษณ์การบวกตอบเลยตัวเลขนั้นคือศูนย์ต่อไปเอกลักษณ์การคูณ ไม่ต้องไปคิดเลขอะไรเลยเอกลักษณ์การคูณตอบไปเลยตัวเลขนั้นคือหนึ่งแต่มันจะมีคำว่า inverse นะครับคำว่า inverse inverse การบวกกับ inverse การคูณคำว่า inverse การบวกก็คือว่า อะไรว่าอะไรว่าบวกกับโจทย์แล้วได้ศูนย์ อย่างเช่นจงหา inverse การบวกของสี่ inv นะครับคือ inverse การบวกของสี่ inverse การบวกของสี่คือตอบไปเลยครับ ลบสี่ inverse การคูณของ ของสี่ อะไรวะคูณตัวนี้แล้วได้หนึ่งก็ตอบเลยหนึ่งส่วนสี่ โอเคนะครับนี่คือหลักที่หนึ่งต่อไปครับ เรื่องต่อไปก็คือมันเป็นเรื่องของการเขียนทศนิยมซ้ำจำได้เปล่าทวนนะ สองจุดสามห้าแปด ขอเขียนจุดสองอัน ทศนิยมซ้ำเป็นเศษส่วนไอ้ตรงนี้คำว่าทศนิยมซ้ำอย่าลืมมันคือตรรกยะนะครับเขียนด้วยเศษส่วนได้เพราะฉะนั้นเขียนเลยสอง สาม ห้า แปดเสร็จแล้วลบตัวที่ไม่มีจุดบนยี่สิบสามส่วน จุดบนแทนเก้า สองอันให้ครบจบโอเคนะครับต่อไป ก็เป็นเรื่องรากที่สองรากที่สามคำแล้วไอ้จำได้ไหมรากที่สองคือรูทสองเนี่ย ติดลบได้ไหมเอ่ยคิดเอง รูทสามติดลบได้ไหมคิดเองโอเคนะอย่าลืมนะรากคู่รากคู่ห้ามติดลบโอเคนะครับเรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องของจำนวนจริงแล้วน้องๆตั้งใจทำแบบฝึกหัดให้ผ่านบทต่อไปเพื่อที่ใช้ความรู้ตรงบทนี้ไปเรียนบทต่อไปนะครับขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ